สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นด้านบนด้านล่าง 2 ตัวมาตัวของแอดคมนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 กับ 1 ก็มาทั้งสองนะครับ 5 ไปเข้าหลัก 10 บน ส่วน 1 ลงไปด้านล่างเข้าหลักหน่วย หวยออก 356 31 สำหรับงวดใหม่ แอดคมคำนวณได้ 8 กับ 4 นะครับ 8 กับ 4 ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นด้านบนด้านล่าง 2 ตัวมาตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดคมนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลล่างชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดคมเข้าอยู่นะครับ คำนวณได้ 31 ตรงๆ ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ชุดเต็มของอาจารย์จะอยู่ส่วนด้านบนนะครับ อยู่ส่วนด้านบน สำหรับชุดเน้นจะอยู่ส่วนด้านล่างนะครับ ชุดเน้นก็จะมี 83 85 93 95 03 แล้วก็ 05 ทุกท่าน ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็อย่าลืมติดตั๋วไปกลับด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดเอกเมืองย่า งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 6 6 ก็เข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออก 356 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลข 8 นะครับ ก็มาลุ้นกันทุกท่าน 8 จะมาไหม แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 บนนะครับ 10 บนของอาจารย์ ใบนี้คำนวณได้เลขเด่น 3 ตัวนะครับ มี 1 3 5 ทุกท่าน ได้ 1 3 5 มาต่อกันที่ข้อมูลสองตัวด้านบนนะครับ เป็นชุดจับคู่สองตัวด้านบน ตัดด้วยแต้ม สน. บนของอาจารย์นะครับ ได้ทั้งหมดเก้าชุดด้วยกัน มี 12 30 39 14 32 50 19 34 แล้วก็ 52 นะครับ ชุดตัดแต้ม สน. ด้านบน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางจับมัดรวมนะครับ ของอาจารย์วันชัย เป็นสูตร 10 บนนะครับ ฝั่งทางซ้ายทุกท่าน คำนวณได้ 4 5 9 แล้วก็หน่วยบนวัดดวงตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เลข 8 นะครับ มัดรวมก็จะได้เป็นคู่เด่นทุกท่าน สามคู่ด้วยกันนะครับ มี 48 58 แล้วก็ 98 เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังทั้งหมดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางกลุ่มวินบนของแอดยายผา งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย กลุ่มวินบนของอาจารย์มาไม่ครบนะครับ มี 6 กับ 3 ทุกท่าน ขาดเลข 5 ไปนะครับ ชุดสามตัวของอาจารย์ที่จับก็เลยหลุดนะครับ สามตัวที่ใกล้เคียงก็จะมี 683 163 ประมาณนี้นะครับ สองตัวก็มี 64 ประมาณนี้นะครับ 64 67 ที่ใกล้เคียงทุกท่าน ทางได้เลขงวดก่อนนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ กลุ่มวินบนของอาจารย์คำนวณได้ 84501 นะครับ 84501 อาจารย์บอกว่าเด่นไปที่เลข 5 ชุดเด่นของอาจารย์คำนวณได้ทั้งหมดสามชุดนะครับ ได้ 845 045 แล้วก็ 415 ชุดรองมี 048 แล้วก็ 418 นะครับ แถวนี้น่าจะเป็นชุดกันนะครับ ได้ 805 815 018 014 แล้วก็ 015 สองตัวจับหมวด 4 อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ได้ 45 46 48 49 แล้วก็ 42 ตามนี้นะครับ แนวทางสูตรคำนวณกลุ่มวินบนของแอดยายผา ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดตามล๊อคนะครับ ใบนี้อาจารย์ให้แนวทาง 10 ล่างเด่น 5 รอง 6 มานะครับ ชุด 2 ตัวที่อาจารย์ทำได้ก็มี 70 60 62 65 72 66 67 69 59 50 52 แล้วก็ 57 นะครับ เป็นข้อมูลด้านล่างทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มของแอดทะเลใจ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 2 เลข 6 ไปด้านบนเข้าหลักหน่วยทุกท่าน ชุด 3 ตัวคำนวณได้ 562 ผิดไปแต้มเดียวทุกท่าน ชุดนี้นะครับ ผิดไปแต้มเดียว ทางเดินเลขสำหรับตัวเด่น 6 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับชุด 2 ตัว 3 ตัวก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ทางเดินเลขโดยรวม 6 งวดหลังสุดตามที่เห็นนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนสุด 16 เดือน 9 ปี 68 ตัวเด่นแอดทะเลใจคำนวณได้ 3 กับ 5 นะครับ 3 กับ 5 ข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ คำนวณได้ทั้งหมด 6 ชุด มี 03 05 58 59 35 36 3 ตัวคำนวณได้ 4 ชุดนะครับ มี 358 359 305 แล้วก็ 605 ทุกท่าน แนวทางขนมไทยของแอดทะเลใจ มาต่อกันที่แนวทางของแอดดินบุญเลิศนะครับ อาจารย์ให้ข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนมา 2 ชุดนะครับ ได้ 26 กับ 80 ต่อมาก็ชุด 3 ตัวของอาจารย์นะครับ ใบนี้ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด 8 ชุดนะครับ 8 ชุด ใครชอบหลักร้อยตัวไหนก็แคปหน้าจอไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนบ้านสวายนะครับ ข้อมูลชุด 3 ตัว อาจารย์คำนวณได้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 68 ต่อมาก็แอดสุดปิดนะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 5 นะครับ เด่นล่างคำนวณได้ 8 เลขในตารางด้านบนมี 54 ข้างล่าง 81 สำหรับชุดแรกของอาจารย์คำนวณได้ 354 กับ 54 ชุดที่ 2 185 กับ 85 แล้วก็ตัวดับคำนวณได้ 2 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางบัวคำศรี สามตัวได้ 802 กับ 792 สองตัวมี 02 92 44 แล้วก็ 10 ต่อมาก็คมให้ไว้นะครับ สามตัวของอาจารย์ได้ 091 กับ 478 นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางสองตัวด้านบนนะครับ ของพ่อใหญ่วิทย์ ต่อมาก็จะเป็นชุดสามตัวนะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ ใบนี้ก็ชุดตัดนะครับ ชุดตัด แล้วก็จะเป็นชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นใบนี้อาจารย์เน้นมาให้หกชุดนะครับ มี 528 538 628 638 728 แล้วก็ 738 นะครับ เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ สำหรับใบนี้อาจารย์บอกว่าเน้นสุดนะครับ ชอบสุด มีอยู่สามชุดด้วยกัน มี 528 628 แล้วก็ 728 นะครับ แนวทางสูตรคำนวณของพ่อใหญ่วิทย์ ต่อมาก็จะเป็นสูตรตารางของแอดแพนแพนพารวยนะครับ ตัวเด่นอยู่ด้านบนสุดนะครับ ได้ 2 กับ 4 ตารางก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ สำหรับข้อมูลชุด 2 ตัวก็จะมี 20 22 24 04 สามตัวได้ 224 นะครับ 224 แล้วก็แถวด้านล่างนะครับ มี 45 46 47 67 แล้วก็ 57 แนวทางของแอดแพนแพน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ